สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม HuniePop 2 Double Date นะครับผม ก็วันนี้เรามาดูกันต่อนะครับผม และตอนนี้เรามีคู่ที่เราน่าสามารถเผด็จศึกได้นะครับผมก็คือโนรากับแคนเดสนะครับผม เพราะว่า part ที่แล้วเราพิชิตไปเดทหนึ่งแล้วใช่ป่ะนะครับเพราะถ้าเราชนะเดทนี้ได้ คุณก็รู้สินะว่าเราจะทำอะไรนะครับ อ่า ไม่เสียเวลานะ
So.
ไปดูกันเลยนะครับ ก็เอ่อผมแอบไปเล่นนอกรอบมานิดนึงนะผมไปฟาร์มอะไรไปซื้อของอะไรไปแบบ ไปยัดอะไรเยอะแยะนะผม
Uh, did we go on a date yet?
อ่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะผมจะให้รองเท้าก่อน
Yo,
Tomboy Caring Art
thank you. You're just giving this
อ่ะฮะ ทีนี้ก็ อ่ะ นี่ไป
to me. Shh, shh. You're goddamn
อ่ะเอาไปอีกอ่ะ
right. I wanna shit. Now this is what's
เลเวลสี่ครับสำหรับ อ่าโรแมนต์นะครับ ดีมาก เวลห้าสไตล์เวลห้าเดี๋ยวนะ อีกสอง เอ็กซ์ พี ใช่ไหม Good Chance
up.
โอเค ทีนี้เราก็เพิ่ม stamina ไปเลยนะผมไอ้สีก็พอนะสีก็พอ
Hey, I owe you one, okay?
โอเค จากนั้นก็เพิ่ม passion ให้นะครับผม ไป
I can swallow a whole mouthful at once.
เพิ่ม passion ไป
Wanna see?
นี่อิ่มแล้วนะ โอเค อ่ะ ไม่ได้เสียเวลานะ ผมคิดว่าเราไหวนะครับ น่าจะไหวแหละ แต่ผมอยากโดน debuff ว่ะ
Okay, be honest with me, will ya? Is there anything that, like, keeps you up at night?
Anything that like keep you up. Thinking about the mess of the hour.
For real.
อื
I just think, like, what kind of world is my little cousin gonna have to grow up in?
ม ได้ของฟรี ด้วย สวยสวย อ่ะ ดูเลยกัน
Whatever you want, handsome. I'd do anything for you.
Yeah whatever you want handsome. Okay, let's go. อ่ะ ครับ
This is the only pool in the resort people ain't fucking peeing in all day.
มา เอาละโอ้ nice
Hooray!
<laughs> Nice nice right it's nice right Oh my god look at this look at this Oh my god
Yo!
โย่สุดยอด เอาไงต่อดี โอเคต้องขยับแล้วล่ะ
Whatever.
ลบสิบสาม ต่อไปก็สีเขียวใช่ไหม โถสีส้มเช็ด อุตส่าห์มีสีส้มตรงเนี้ยเอาไงดี ก็ได้ดีวะ
So now what you do that?
Oh shit no
I ain't complaining.
that cannot be no เฮ้ย no no oh no we fuck up โอ้ไม่นะคุณผู้ชมเรา oh no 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 no
Yo, hold up.
God damn it คือปัญหาความ fuck up เลยคือผมไปมันไปซวยได้ไอ้บล็อก
Uh, if you're trying to
ไอ้บอล broken heart มันหลุดมาพอดี
that, um...
แล้วมันก็จับคู่ broken heart แล้วไอ้โนราก็มี stamina เหลืออันเดียว มันจบเลยอ่ะ แล้วผมทำไงอ่ะ fuck คือเมื่อกี้ผมบอกว่า bullshit มากเลยอ่ะ คือมันไปไปโดน upset ตอนโนราเหลือ stamina เดียวนี่นะ คืออะไร คืออะไรวะ fuck นี่เป็นครั้งแรกที่ผมที่ผมผมโกรธมากเลย
Air is thick with the essence of love.
ผมโกรธเกมมากเลยแบบ มันมันดวงซวยเกินไปอ่ะ fuck อ่ะ พานี่ผมรู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ผมผมบอกเลย
Sand in the bed.
ถ้าถ้าถ้าไอ้รอบมันจะดวงซวยนะ คือรอบเมื่อกี้อุตส่าห์มันมาดีๆแล้วแม่ง ผมเจ็บใจอ่ะ แบบ มันมันไม่ควร มันไม่ควรจบอย่างนั้น no มันมันต้องไม่ใช่
Just as I thought.
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้ต้อง work รอบนี้ต้อง work we can do it โอ้ไม่ไม่ไม่ เขาไม่ชอบสีแดงนี่หว่า
Remarkable.
ไม่ชอบสีแดง แต่ว่า จับแดงซะหน่อยเป็นอะไรไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจับ ขอเพิ่มหน่อยกัน
I feel your energy.
Oh my god, what's this? What is this? What is this, man? สีน้ำเงินนี่มัน
Thank you!
Nice, very nice. Not bad, not bad at all. Oh no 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 no. ยังยังจริงไม่ทำแบบนั้น มันมันจะฆ่าตัวตายนะ ไม่ไม่ไม่ คือมันจะได้ล่ะ แต่ว่าขอเรายังต้องการสามารถอีกนิดนึง โอ้โห ไอ้ตรงนี้มัน อ่า ตรงนี้มันอะไรเนี่ย ถ้าอันนี้หล่นลงมา มันน่าจับคู่สีได้แหละ เอาไงดี มันได้อะแต่ว่า stamina มันจะหมด ผมเร่งเครื่องมากเลย shit เราจะฟ้าเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้นะ no ผมไม่ยอมรับแน่ เอาไงดี เอ่อ จีสวีส ได้นี่หวะ ก็ได้นี่หวะ
Fascinating.
สวย
Remarkable.
Yes เราไม่ fuck up แล้ว Yes เราไม่ทำพลาดนะครับ รอบนี้
Oh no, Detective Zoe! This
โอ้ไม่นะ Detective Zoe
man won't tell us where the bomb is!
Well,
<laughs> ผู้ร้ายคนนี้ไม่ยอมบอกว่าว่าระเบิด
I suppose we have no choice but to
ที่ไหน ดูเหมือนเราไม่มีทางเลือกละ
interrogate him?
นอกจากว่าเราจะสอบปากคำเขานะ ด้วยการมีเซ็กนั่นเองนะ ตามบทของเฮนไท
Uh,
It's time It's time go Let's do it.
Oh. Uh.
uh,
Oh.
ผมเจ็บใจมากเมื่อกี้แบบมันควรจะได้สองคู่แล้วเนี่ย
Mm.
ถ้าผมมีโอกาสผมอยากอยากจะขอล้างแค้นคู่เมื่อกี้ No
Oh, yeah. Uh, oh, yeah.
Oh yeah
Yes. Uh,
Yes โอเคภาพนี้ไม่นั่นเท่าไหร่ ดี
Mission accomplished, Detective Zoe.
Yes.
Yes
I believe we've done everything needed to be done.
Mission accomplished สุดยอดสุดยอดอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับไป hotel room กันได้ปะผมอยากจะ rerun ว่ะ rerun หรือว่าถ้ามีโอกาสที่ไอ้คู่ของโนวากับแคนดี้จะจับคู่กันอีกรอบหนึ่ง อะ
You'd be surprised how many porn channels they have here.
แต่ต้อง rerun ฮะ
Honestly, it's mostly porn channels.
ต้อง rerun
Sleep.
ต้อง rerun
Don't worry, I definitely did
โอเค ก็ยังไม่มีขายสมูทตี้นะเดี๋ยวสึกจะขายตัวช่วยเยอะมากเลยนะครับเดียที่มันขายตัวช่วยเยอะผมผมต้องการตัวช่วยเยอะมากบวกสอง sentiment เพิ่มถ้าเกิดเป็น romance โอเคโอเคต่อไปก็ห้าสามนะโอเคสิบเปอร์เซ็นต์ passion ออ broken heart to sentiment token น่าสนใจบวกหนึ่ง move double ถ้าเป็น flirtation อ่ะโอ เค
Not draw a
ไม่มีเหรอ shit อ่าอืมอ้าวคู่นี้แหละรายการนี้กับแคนดี้นะ
Toodles!
ไม่มีทางเลือกนะเพราะว่าคู่คู่แรกนะไม่ไม่กลับมาละต้องรอโอกาสอีกทีเนี่ย
Ready for your first dancing lesson, Lalani?
เพราะสำหรับ
Uh, I hope so.
การสอนเต้นครั้งแรกอย่างเลยอันนี้
We'll start with my favorite, twerking. <laughs> It's fun. You just arch your back and jiggle your buns.
อาจจะเริ่มจากการ twerking นะครับผมการ twerking คือการขยับก้นของ
Okay, Mm,
คุณคุณขึ้นลง
I was hoping we could start with something uh, a little less suggestive.
นะครับ คุณคงรู้นะ
Oh, you mean like chair dancing?
I was thinking maybe something like hula. Oh,
เราเราเราไม่เต้นแบบฮูล่าเหรอแบบเต้นแบบอ่า
okay, sure. Hula's easy. It's all in the hips.
ชาวเกาะ เต้นระบำฮูล่า คู่นี้เคมีเข้ากันยังไงวะ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจว่าเคมีคู่กันได้ยังไงแต่ช่างแม่ง
Mm.
ขอล้างแค้นตาที่แล้วนะมันมันมันไม่ใช่เว้ย
Sure. Oops. <laughs>
มันไม่ใช่อ่ะคือแบบอะไรมันจะซวยขนาดนั้นนะครับแบบมันมันไม่ใช่ละ
Sorry.
กินไปแล้ว กินได้ครั้งเดียวนะ มันไม่ใช่ลูกมันไม่ใช่
So embarrassed.
อ่ะเอาใหม่ไป
It might be against
no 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 ไม่ดีไม่ดี
I hope I don't get too weak.
เราจะไม่เฟลเหมือน เหมือนรอบรอบแรกแน่นอนไม่มีทาง
I still have to go to.
ไม่มีทางค่ะ
That's amazing!
ผมกดทีเดียวพาชาแม็กเหรอ ว้าว ดีเนี่ย
You're good.
ไปเอาบล็อกตัวช่วยมาเยอะๆเลย let's go let's do it
Aww.
เขียว สีส้ม
Hooray!
อ่า no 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 no
Incredible!
สวยงามครับ ทีนี้ก็ อันนี้เพิ่ม
That's so sweet!
เพิ่มไป เพิ่มสีส้มไป ดี ดีมาก ดีงามพระรามแปด เพิ่มหมูไป ทีนี้ก็พาชั่นไป เขียว ต้องการสีเขียวเพิ่ม ตัวช่วยมันก็หมดแล้วนะสำหรับของแคนเดตนะ เราพึ่งตัวช่วยฝั่งนี้เดี๋ยว
Wow!
Convert all broken heart into joy broken heart น้อยไป เอ่อ อันไหนต่อเนี่ย ผมเริ่มตาลายแล้ว เช็ด แล้วเขียวมันหายไปไหนหมดไปเนี่ย What the fuck What the fuck Where is the green one เขียวหายหมดเลย โอ้ น้ำเงินนี่ น้ำเงินใหญ่ น้ำเงินใหญ่ก็ได้นี่หว่า สวย แต่ sentiment คงไม่ประโยชน์แล้วนะ มันหมดแล้ว หมดก๊อก ก็ไม่ไม่เลยเชิงว่าหมดก๊อก
For me?
ผมจะจับ passion ยังไง What the fuck เออ ให้นี่แทนดีกว่า
Good job!
เก้าแต้มเทียสี่ร้อยคิดดู เทียสี่ร้อยมันสุดยอดมาก ถ้ามันจะมีวิธีให้ โอ้ shit
Wow!
จบเลยนะสองร้อยเก้าสิบสี่แม่เจ้าสองร้อยเก้าสิบสี่คูณสี่ก็แปดร้อยอ่ะ ไม่สิพันสองนี่ผมจับ
Thank you so much for inviting me.
ครั้งนี้ผมได้พันสองเลยเห รอ
I had a wonderful time.
ขอบคุณนะที่ชวนฉันมา ฉันมีช่วงวันที่ดีมากเลยนะ
Gosh, I wish I had your confidence, Candace.
พระเจ้า ฉันหวังว่าฉันจะมี
The way you carry yourself is so
ความมั่นใจเหมือนเธอบ้างแคนเดส
natural. You'll get it. You just gotta learn to be comfortable in your own skin. I don't know. I'm so awkward. Maybe I'm just not cut out for dancing.
เป็น คนขี้อายนะ
Don't say that. <laughs> We just gotta get in tune with your body's natural rhythm.
ฉันอาจจะไม่เหมาะกับการ เต้นอย่าพูดอย่างนั้นสิ แหม
I have no rhythm. <laughs> Well, sure you do. Don't worry, I'll show you. I got just the trick. <laughs>
โอเค โอเค งั้นตอนนี้เราก็มีสองคู่แล้วใช่ป่ะ เนี่ย เอ่อ ตรงไหนวะ แพ้เนี่ย ตอนนี้เรามีสองคู่แล้วเนี่ยที่เป็นเลเวอร์นะผม เราเอาอาจจะพิชิตอีกได้อีกสองคู่นะครับ คือเกมนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่คู่นะครับผมยี่สิบสี่คู่ตอนนี้เราได้ไปครึ่งหนึ่งละนะมันขาดอีกสิบสองอีกตั้งสิบสองอันนี้ปาไป part เท่าไหร่แล้วนะผม มันน่าจะนานนะครับ คือแต่ผมจะพยายามรีบเล่นให้จบนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะฮะ โอเค วันนี้คงน่าจะพอแล้วนะครับผม วันนี้เราได้ไป ได้ไปกี่คู่อะ ได้ไปอ่า คู่หนึ่งเผด็จศึกคู่หนึ่งแล้วก็นี่ได้อีกคู่หนึ่งเพราะว่าไอ้รอบแรกเรา fuck up ใช่ป่ะอ่า ครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเจอใหม่ครั้งหน้าแล้วสำหรับนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย